เอาอะไรจะได้โลอะไรจ๊ะ โรตีใส่ไข่ไป ลูกเรืออีกแล้วกูจะบ้าตาย
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
ไม่ลูกเรือก็ตายคนแรกอยู่อยู่แค่นี้ เศร้า น้อยใจ เออเอา รอหนึ่งนาที เฮ้ย quest ออกเคตรงนี้ เรียบร้อยเอ้ยจุ๊บแจงว่ะ มีจุ๊บแจงดีกว่าเอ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 า เอา ไอ้วาวทะลุมิติเลย มีคนดูกล้องมีคนดูกล้อง แป้งเดินแป้งเดินดีไปแล้วโอ้โห เฮ้ย ประตูเปิด ประตูเปิด เอ้า
ไม่นะพี่ป๊อป
อะไรอ่ะ
ยังไงครับผม
ไข่ฆ่าป๊อปกล้ามโต
โอป้าอยู่ไหน
เออฮะ ผมอะเห็น อ่าห้องไฟนะ
มันโดน
ปิดประตูตอนที่ผมตอนที่ผมเข้าไปเลย
มันปิดหลายที่เลยอะเมื่อกี้ก็โดน
เออ
เออ
เดิน
ฆาตกรขยันปิดมากอะ
แต่ผมไม่เห็นอะไรเลยอะผมผมอยู่ตรงในห้องกล้องเลยกำลังส่องกล้องอยู่ มุมนั้นมันไม่เห็น
ฉันสงสัยคนนึงนะฉันสงสัยพี่ชาโม่เขาเดินแปลก
ๆ
ฮะ
แต่ตอนนั้นพี่ชาโม่วิ่งไปกับพี่กิตแล้ววิ่งไปทางด้านขวา
พี่วิ่งกลับมาห้องพยาบาลแล้ว
งานอยู่เลย
ฝั่งขวาหัวยานใช่ปะ
แค่นั้น
ก็ทางขวาที่เจ เจเห็นตั้งกล้องอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
พี่โม่ที่มีมือเยอะๆปะ
ใช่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 
คนนั้นแหละ
โอเคโอเคเห็นเห็นอยู่หัวยานอ่ะ เห็นกับจิ้งจอกเก้าหางป่าวะ
ใช่ใช่ตัวผมตัวผม
ใช่ผมอยู่ฝั่งฝั่งขวาครับแล้วแล้ว
หนูไม่เจอใครเลย
ตรงไหน
ฮะ
ทัชชี่เจอศพตรงไหนนะ
ในในห้องไฟเลย คือมันปิดประตูก่อน แล้วผมเข้าไป
มันเปลี่ยวนั่นน่ะ
ผมยังไม่เข้าห้องไฟเลย
น่าจะลงท่อไป
โอ้จะดูเห็นนะว่ามีคนวิ่งไปทางนั้นพี่แจง
ไม่ฉันไม่ฉันยังไม่ได้เข้าไปเลย เมื่อกี้ฉันทำ quest อยู่ข้างๆแก
เอ้า
จุ๊บแจงอะ
ฉันไม่ได้เป็น
โอ้โห
ไอ้โหวตจุ๊บแจงฉันไม่ได้โหวตนะ
ฉันจะบอกว่าฉันเห็นแต่ฉันไม่ได้บอกเขาทำฉันหน่อย
มันมีคนหูเบาแล้วฆาตกรมันยัด
เอาเรียบร้อยเลยโดนนัวไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้ทำ
เกิน
เอาแล้วโดนนัวไปแล้วทัชชี่จะเข้ามาฆ่าอีกแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าโดนนัวโดนจุ๊บแจงนะ โอเค รอข้างบนฮะ สวย ดูทัชชี่ว่ะนักทำ quest อ่ะปางอยู่ดีเว้ย สวยงามสวยงาม โอ้ quest อยู่นี่ โอเล่ อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่า อาจจะพูดน้อยหน่อยเพราะว่า เสียงขึ้นจมูกนะ เอา <coughs> ปรับออกซิเจน เฮ้ย มีคนแก้ซาโบเหรอ เอาตายเอา
ทัชชี่
โอ้โห
เกือบจะหมดแล้วนะ
ต่อหน้า
เกือบเลยเกือบเลยอ่ะ
ต่อหน้าต่อตา คนคนที่เขามีแขนเยอะๆครับ
อะไร
เขาเขาฉวยโอกาสตอนที่แบบว่าเขาคิดว่าไม่มีคนตามปลางมาไงแล้วผมมาเดินตามมาห่างๆอย่างห่วงๆ
ผมปล่อยให้คนพูดก่อน
อ่ะผมเห็นเขาแบบวืบปาดคอแบบได้สองมือข้างหลังเขา
พี่โม่แต่
ผมก็อยู่วิ่งมันจะไปทำ sabotage เวลามันจะหมดอยู่แล้ว
คุณคุณมาจาก
คนเนี่ย
ทางขวาเลย
เขายืนดักอยู่เลยไม่ทำ sabotage เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เฮ้ยยังไงวะแต่แต่เมื่อกี้ทัชชี่อยู่กับผมนะอยู่ซ้ายมื
อซ้ายกับพี่กิตกับพี่แป้ง แต่คุณอะมาจากทางห้องขวา
ไม่ใช่ผมมาวิ่งไปทางนั้นจะทำ sabotage
เนี่ยเจ
กลางกลางทำ sabotage อยู่ห้องล่างใช่ไหม
โอ้โห
ไม่รู้
ไม่ใช่
พี่ปางตาย
ก็อยู่อยู่กับผมหนึ่งในห้องไฟแต่แต่ก็ไม่ฆ่าผม
ใครมันอยู่กับปางวะเมื่อกี้
เต็มตาเลย
เดี๋ยวนะ ใครที่มันอยู่ห้อง sabotage ล่างเมื่อกี้ผมไม่ได้มาจาก
ฉันขอโหวตพี่บัวแล้วกันเพราะฉันรู้สึกว่าเขาดูตะกิดตะกิดตั้งแต่ตอนแรก
ขออนุญาตโหวตแชบเบอร์
ฉันนัวนัวอ่ะ
เอ้าเฮ้ยแบ็คแจ็คเดาถูกอ่ะเดาใครอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยแบ็คแจ็คเดาพี่ชาโม่เหรอ
เฮ้ยฆ่าปิดปากอ่ะ
ผมจัดเลยไง
โอ้ย เหลือ quest อะไรเนี่ยอ๋อห้องไฟเอ้าโอ้ย ไม่ได้ไปทำ quest นาที ทำแต่ sabotage อ่ะมีใครมาทำเครื่องล่างไหมโอ้โห สวย สวยครับพี่ อยู่ห้องไฟคนเดียวกูตายตายเลยนะ เอาละ quest น่าจะหมดแล้วมั้งโอ้ยังเหลือ quest หนึ่งดีกว่า ไปดูที่เขาทำอะไรกันอยู่ ออกซิเจนจะหมดนะจ๊ะ โซอยู่นี่ quest สุดท้ายของเรา อ่ะหมดละไม่มี quest ละเดินล่อนเลย เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยทำไม ทำไม เมื่อกี้
โลโลโล
เออเมื่อกี้แป้งมันเดินคู่กับใครผ่านเราไปวะ
เอาโอป้า
อ่า ใช่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กิตเจอตรงไหนนะ
เจอในห้องซาโบเอ้ยไม่ใช่ห้องซาโบห้องไอ้ cafeteria ครับผม
อืม
อืม
ตะกี้ตรงฝั่งขวาใช่ไหม
ใช่ แต่ผมเดินตอนเดินผ่านไปก็มีฮัชชี่กับกับแป้งไงเดินมาสองคนผมกับละไม้เดินมาด้วยกัน
ใช่แต่ว่าผมเห็นแป้งเดินไปซ้ายก่อนนั้นเลยหายจาก cafeteria แล้วนะ
อืมอยู่ตรง cafeteria เลยแบบคาบเกี่ยวแบบหัวหัวพาดอยู่ตรงทางเดินตัวอยู่ cafeteria
นี่ผมพูดจริง ๆ เลยเขาเดินหายไปแล้วเพราะผมมาพยายามตามเขาผมคิดว่าแป้งไม่ใช่ฆาตกรแน่
ๆอ่ะไม่ใช่ดิกันตายแล้วเนี่ย
ๆพี่โซ
ตายแล้วดิ
ไม่คุณต้องฟังผมผมมีหลักการนะเนี่ยพี่โซไปไหนมา ผมไม่เห็นพี่โซอยู่คนเดียว
พี่ก็เดินไปเดินมาทำภารกิจ
ผมขอทำตามสิ่งที่ผมเห็นกับตำไม้แล้วกันนะ
โอ้โหคุณพลาดแล้วคุณบทผมผมไม่ใช่
เฮ้ยพี่โซ
ตายแล้วผมไม่จบนะผมว่าพี่โซผมผมว่าแน่นอน
พี่โซ ผมกับตำไม้เห็นเห็นทัชชี่อ่ะ
เนี่ยคุณฆ่าคนบริสุทธิ์
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วทัชชี่ไปโหวตพี่โซอ่ะ
เฮ้ยทัชชี่โหวตโซเฉยเลย
เอออ้าวมันเป็นกับสูตรสีเทาแล้ว
เอ้าไม่ใช่ไม่จบเหรออะไรวะเฮ้ยเหลือใครวะเฮ้ยเหลือใครวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วปล่อยให้จานจีทำ quest เสร็จนะ
ไอ้เจไอ้เจเป็นวิญญาณเหรอ
แล้วเจตายตอนไหนอ่ะ
ใช่ครับ
เจเราไม่ตายพี่จะขอพูดอะไรคำหนึ่งนะแจงโคตรเศร้าอ่ะตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
แจงเป็นไว้แจ็ค
โอ้โห
หนึ่งผลงานที่ยิ่ง
หนูจะบอกว่าหนูอย่าพูดไปจบเลยว่าหนูเจอพี่แจงที่ไหนทุกคนบอกว่าแจงพี่แจงแจงแจง
แจงไง
ฉันไม่ได้โหวตจ้า
โอ้ต้องทำไมจะเป็นฆาตกร
ขอขอทราบได้ไหมว่าสามคนนั้นคือใครครับ
เมื่อกี้
ผมเองคนนึง
ผมฆ่าโตแล้วผมยืนรอเวลาหมดแล้วเรือมันจะระเบิดตายผมก็ชนะ
แล้วแล้วตอนที่เป็นไว้แจ็คแจงกำลังจะจิ้มใครรู้ไหม
ใคร
แจงกำลังจะโหวตพี่แป้ง
โอ้โห
แล้วก็จะเลือก
แล้วหลังก็ตายเถอะ
เออแต่กำลังจะเลือกโลไงพี่แป้งเป็นโลอะไรวะแล้วแจงแบบฮะไอ้ป้าบอกเห็นพี่แจงทุกคนแบบ
พร้อมนัวเลยฆาตกรพร้อมนัว
น่าจะฆาตกรนัวแล้วผมก็นัวไปด้วย
เออเจก็นัวว่ะ
แต่เมื่อกี้คือเห็นไหมว่าทุกคนแค่ฆาตกรอ่ะเขาเกือบจะชนะแล้วนะเพราะเขาฆ่าพี่โซไปแล้วเขาเหลือฆ่าพี่กิตอีกคนเดียวแต่ว่าเจทำภารกิจเสร็จก่อนวิญญาณเป็นฝ่ายชนะพวกเราแพ้หมดเลย
ปาดหน้าเค้กไปเลย